30 โลน่าจะมี จอมเวททั้งหลายนะครับอาจจะยังไม่รู้นะว่าผมเป็นนักตกปลานะครับผมชอบตกปลานะครับวันนี้มาอัดปลาบึกนะฮะที่บึงสำราญนะครับนี่ผมเช่าบ้านหลังใหญ่สุดนะครับ คืนนี้ ทั้งคืนนะครับเข้ามาตอนประมาณสัก ทุ่มหนึ่งแต่เดี๋ยวจะออกตอนเช้าเลยนะครับอยู่ทั้งคืน จัดเต็มๆเดี๋ยวดูวันนี้ผมจะอัดได้ตัวใหญ่สุดกิโลแต่สายดื่มของผมต้องดื่มนะครับไม่ใช่มาตกปลาอย่างเดียวไม่ได้ไปมา อันนี้มาจัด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 
โอ้ร้อนร้อน
จัดหน่อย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 มา
ขอด้วยค่ะพี่ดอง ขอด้วยขอด้วย
ยาวไหมคืนนี้
ยาวๆไปเล
ยาวๆไปเลยยาวๆไปเลยยาวๆไปเลย
ย
โซดา
มาโซดาด้วยโอเค
ขอยันหว่างอ่ะ ไม่หว่างไม่นอน
ฟาโดฟาโดฟาโด
โอเค โอเค จัดยาวๆไปเลยครับนี
ไม่หว่างไม่นอ่นอ่ะ
ไม่หวังไม่นอนนะ
เออ
คือไม่นอนได้ยังไงก็ไม่นอน
ไม่พอใจขออย่างนี้นะ
ได้มาจัดไปดิ ดูดิว่าวันนี้ผมจะตัวใหญ่ได้กี่โล50โล60โลจัดเดี๋ยวไปดูกัน แจ่มแจ่ม โอ้ย เหนื่อยวะ เสร็จพ่อมดไกด์ครับ โอเค ตัวนี้เท่าไหร่กิโลโอเคครับเดี๋ยวเราเอาน้องลงเลยเอาน้องลงเลยปลดแล้วน้องลงเลย Fishing Game นะฮะเราปล่อยนะครับตกแล้วปล่อยโอเคนะครับวันนี้นะฮะอัดไปประมาณ10 กว่าตัวนะฮะแต่ว่าสำหรับผมคนเดียวเนี่ยอัดไปประมาณ3ตัวแต่บอกเลยว่าไม่ไหว ปวดหลังนะครับโอ้ต้องขอจอรีไปก่อนโอเคครับเดี๋ยวขอดื่มอย่างเดียวดีกว่าแล้วให้น้องๆเขาอัดกันต่อแล้วกันโอเคครับ